ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปธนารักษ์นี่ ลงมาตัวป่า โอ้ยแดง มีผู้กวางเพียบเลยตอนนี้ยังอยู่ แต่มันเหมือนก็ ไอ้ตัวนี้มันเหมือนหมีคุดผง พยายามจะเขาเรียกว่าพบยาก
อ้วนเหรอ ตัวท้อง
ของ
เอา หนูกระท้องเลยนี่ ท้องอีกจักเดือนล่ะ ท้องเสีย
เสีย30,000
ไม่ด้วน
เอามายืนเท่ด้วย
ทางอย่างปานนั้นแน่
นี่รถด่าง
ได้พี่
ข้างหลังเราเนี่ย
พอปอยขับมาเที่ยวฝั่งนี้ก็ได้มาดูฝั่งนี้ก็ได้
ได้
ก็
นี่เรา ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปธนารักษ์นี่ ลงมาตัวป่า โอ้ยแดง มีผู้กวางเพียบเลยตอนนี้ยังอยู่ แต่มันเหมือนก็ ไอ้ตัวนี้มันเหมือนหมีคุดผง พยายามจะเขาเรียกว่าพบยาก
อ้วนเหรอ ตัวท้อง
น่าจะแปลกแน่เลย
หนูกระท้องเลยนี่ท้องอีกจักเดือนล่ะท้องเสีย
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปธนารักษ์นี่ ลงมาตัวบา พุ่งกวางเพียบเลย ตอนนี้ยังอยู่ มันเหมือนก็ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนชุดผม พยายามจะเรียกว่าพบยาก
อ้วนเหรอ ตัวท้อง
ของ
น่าจะแปลกแน่เลย
หนูกระท้องเลยนี่ จักเดือนละ ท้องเสีย
ลงมาตัวบา พุ่งกวางเพียบเลย ตอนนี้ยังอยู่